สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอภาค Duel Monster ในวันนี้นะครับผมตั้งชื่อหัวข้อคลิปว่า 4 เหตุการณ์ Plot Armor ของยูกิกับ Black Magician นะครับผมซึ่งคำว่า Plot Armor นะครับผมเป็นคำที่ให้เกียรติแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เคยดูคลิปยูกิโอ Duel Monster ในช่องผมเนาะเวลามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นนอกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ท่านผู้ชมก็จะคอมเมนต์ว่ายูกิมันโกงอะพี่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่า Plot Armor ตรงนี้นะครับก็จะลดทอนคำว่าความโกงลงมาได้เล็กน้อยนะครับคำว่าลดทอนไม่ได้แปลว่าทำให้หายไปนะครับในความหมายก็คือคำว่ากลิ่นอายของความโกงอะไรพวกนี้มันก็จะยังพออยู่นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราเรียกอีกแบบหนึ่งเรียกเป็นพลังพระเอกได้ไหมที่ว่าเหตุการณ์ประมาณนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้เพียงเพราะยูกินั้นเป็นพระเอกนะครับซึ่ง4เหตุการณ์นี้นะครับผมก็ต้อง remark กันไว้ให้นะครับว่าเป็นดุลพินิจของผมเองนะครับด้วยความคิดเห็นส่วนตัวว่าเอ้ยเหตุการณ์ตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับปกติถ้าเป็นการ duel ทั่วๆไปมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับซึ่งในความคิดเห็นของผมเป็นประมาณ4เหตุการณ์นี้ถือว่า4อันเนี้ยผมจะให้เป็น guideline กับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมมีนอกเหนือจาก4อันนี้นะครับแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยอธิบายได้ผมก็อยากจะรับรู้ในมุมมองท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับว่าถ้ามันประมาณเนี้ยนะครับแล้วทีนี้จะมีเหตุการณ์ Plot Armor เหตุการณ์ที่เป็นเอฟเฟกต์โกงๆของยูกิอะไรพวกนี้ซึ่งผมก็บีบไว้ให้แล้วด้วยนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็น Plot Armor ที่มี Black Magician เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นใน YouTube เนี่ยคลิปมันเยอะจนผมไม่ต้องทำแล้วครับที่ว่ายูกิโกงเอฟเฟกต์นู้นยูกิแบบว่ามโนเอฟเฟกต์นี้อะไรเงี้ยเนาะซึ่งอันนั้นถ้ามองในมุมของคอนเทนต์ใน YouTube ถือว่าเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งไปได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมบีบมาให้เป็นเหตุการณ์ของยูกิกับ Black Magician โดยเฉพาะแล้วทีนี้แต่ละเหตุการณ์ผมก็ใส่ไว้ในแต่ละ time stamp แล้วนะครับก็ไล่ดูกันทีละหัวข้อได้นะและที่ผมจะอธิบายให้ว่า Plot Armor ในแง่นี้มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงแล้วถ้าเกิดว่าจะแถให้ยูกินะครับผมจะแถว่าอะไรได้บ้างนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอันที่1เลยนะครับผมเป็นเหตุการณ์การต่อสู้กับเปกาซัสครับซึ่งเหตุการณ์การต่อสู้กับเปกาซัสนะครับก็ต้องบอกว่ามีไอเทมชิ้นหนึ่งต้องใช้คำว่าเป็นการ์ดประจำตัวของยูกิใบหนึ่งก็แล้วกันที่เขามักจะใช้ให้เราเห็นนะครับซึ่งการ์ดเนี้ยเหมาะแก่การเอามาเป็น Plot Armor ให้กับยูกิมากแล้วมันจะสามารถพลิกแพลงได้เยอะนะครับนั่นก็คือการเล่นกับหมวกไหมมนตรานั่นเองครับการต่อสู้กับเปกาซัสเนี่ยยูกิมีการใช้หมวกไหมมนตรา combo กับ Black Magician มาจังหวะหนึ่งนะซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกว่าการต่อสู้กับเปกาซัสอย่างหนึ่งที่ยูกิจะลำบากมากเลยก็คือการที่เปกาซัสมีความสามารถในการที่จะอ่านใจยูกิใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ประเด็นการอ่านใจเนี่ยการรู้การ์ดบนมือมันก็เรื่องนึงแล้วทำให้ยูกิเนี่ยคือแบบทรมานมากกูจะสู้ยังไงดีวะเนี่ยแม่งรู้การ์ดบนมือกูหมดเลยหมอบการ์ดอะไรไปก็คือแบบว่าเฮ้ยอ่านทางหมดอะไรเงี้ยนะแล้วอีกการอ่านใจตัวเนี้ยมันจะสืบเนื่องมากับเรื่องของหมวกไหมมนตรานะครับที่ว่าการที่ยูกิเอาหมวกไหมมนตราออกมาบน field มันคือการที่มีหมวก4อันวางอยู่บน field แล้ว Black Magician น่ะจะแอบอยู่ในนั้นแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะมีการโจมตีหรืออะไรก็ตามมานะครับต้องเล็งไปยังหมวกที่มี Black Magician อยู่ซึ่งการเล็งโดยทั่วไปนะครับผมผู้เล่นอื่นๆเขาก็จะใช้ดวงแต่ว่าเปกาซัสเนี่ยเขาบอกว่าฉันอ่านใจ you ออนนะยูกิบอยว่า you นั้นเอา Black Magician ไปซ่อนไว้ที่ไหนเพราะถ้าเอาจริงๆแล้วในแง่ของการเอา Black Magician ไปซ่อนในหมวกไหมนั่นคือการที่ยูกิเขาเลือกหมวกเองครับผม Black Magician ไม่ได้เข้าไปสุ่มนะถ้าสุ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเปกาซัสก็ต้องสุ่มโจมตีด้วยแต่ทีนี้ การอธิบายเนื้อเรื่องตัวนี้มันบอกว่ายูกิเป็นคนเลือกหมวกไหมมนตราเองนะครับเปกาซัสสามารถโจมตีเข้าเป้าโดยที่ไม่ต้องใช้ดวงอะไรในการโจมตีนั้นเลยครับแล้วก็มาถึงในจังหวะที่มอนสเตอร์ของเปกาซัสนะครับตอนนั้นเป็นตูนเดมอนใช่ไหมก็โจมตีใส่ Black Magician ที่อยู่ในหมวกไหมมนตรานั้นเข้าไปครับผมซึ่งตัวนี้แหละครับผมจังหวะ Plot Armor เกิดขึ้นทันใดนะครับพลังพระเอกทำงานนะการที่ Black Magician รอดไปจากตรงนี้ได้นะครับมันอธิบายได้ด้วยการที่ว่ายูกิเจ้าของร่างปรากฏตัวขึ้นมาแทนยูกิร่างมืดนะครับซึ่งยูกิร่างมืดหรือก็คืออาร์เทมเนี่ยครับดั้งเดิมแล้วเขาให้ Black Magician อยู่ตรงนี้แล้วทีนี้เปกาซัสโจมตีมาดั้งเดิมมันควรจะโดน Black Magician ที่ซ่อนอยู่ในหมวกไหมมนตราที่ยูกิร่างมืดเขามีการใส่เข้าไว้ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยการที่ยูกิเจ้าของร่างปรากฏตัวขึ้นมาเขาบอกว่ามันคือการย้าย Black Magician ไปอยู่อีกหมวกไหมหนึ่งซึ่งถ้าดูจากเกมแล้วเนี่ยตอนนั้นนะครับอธิบายได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาร์เทมโตปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะย้าย Black Magician ได้ตามใจชอบบ้าบอคอแตกนะครับอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมาปุ๊บเฮ้ยกูใช้จิตของกูในการย้าย Black Magician ไปอีกหมวกไหมหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือจะโกงมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ายูกิร่างมืดทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมเจ้าของร่างก็เลยเป็นคนอาสาทำให้เองนะตัวนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ยูกินั้นสามารถรอดมาได้พร้อมๆกับมอนสเตอร์ตัวหลักของเขาอย่าง Black Magician ครับซึ่งตอนนั้นก็ทำให้เปกาซัสเอ๋อแดกไปเลยนะครับจากการที่ว่ามั่นใจมากไงว่า Mind Scan ที่เขาใช้ดวงตาพันปีนี้ในการอ่านใจอีกฝ่ายหนึ่งมันจะต้องแบบว่า perfect แน่ๆเลยแต่ว่ายูกิที่เป็นเจ้าของร่างสามารถทำแบบนี้ได้นะไม่รู้ซะแล้วว่าพระเอกของเรานั้นมีฤทธิ์มากขนาดไหนนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้ยูกิกับอาร์เทมนั้นเขาเริ่มที่จะพลิกเกมมาเป็นฝ่ายได้เปรียบเปกาซัสและโดยการที่ว่าเดี๋ยวยูกิเจ้าของร่างเนี่ยจะทำการเล่นเซตการ์ดนู่นนี่นะแล้วทีนี้แล้วให้ยูกิเจ้าของร่างออกมาอยู่ข้างหน้าต่อหน้าเปกาซัสให้เปกาซัสอ่านใจว่าการ์ดที่ยูกิบอยมอบนั่นมันคืออะไรอ่ะและทีนี้นะครับตัวของยูกิบอยที่เป็นร่างมืดเขาก็ไม่รู้ไงว่าการ์ดที่คู่หูเนี่ยหมอบไปคืออะไรก็ต้องเล่นกันอย่างเชื่อใจไปแบบนี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าไอการที่เปลี่ยนจิตตรงนี้นะครับแล้วก็ Black Magician รอดมาถึงจุดที่ว่ายูกิทั้งสองคนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพลิกเกมจัดการกับตูนเวิลด์ของเปกาซัสได้เลยทีเดียวเชียวเรียกว่าเป็นจุดพลิกผันนะครับผมที่เอาพลังของตัวต่อพันปีมารับมือพลังของดวงตาพันปีหรือนัยน์ตาพันปีนี้ได้อย่าง perfect เลยทีเดียวเชียวครับผ่านไปอันที่1นะครับผมนะเห็นไหมก็ภาพประมาณนี้นะที่ผมใช้คำว่าเป็น Plot Armor ของยูกิกับ Black Magician ที่เกิดขึ้นนะครับอันต่อมาเนี่ยผมให้เป็นสถานการณ์การต่อสู้กับ Pandora ครับ Pandora นะครับผมเขาเป็นผู้ที่ใช้ Black Magician เหมือนกันโอ้บอกได้เลยว่าถ้าเอาความรู้สึกแรกที่จะดูการต่อสู้ของ2คนนี้นะผมจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหมันแน่ๆเพราะว่าทั้ง2คนเนี่ยใช้ Black Magician เหมือนกันเพียงแต่ว่าหน้าตาของ Black Magician ของ Pandora เนี่ยเขาจะแบบมีความแตกต่างออกไปใช่ไหมเป็น Black Magician ออกแนวชุดแดงๆนะครับแล้วทีนี้เขามี Black Magician อยู่ถึง3ตัวกันเลยทีเดียวแล้วก็การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ชี้วัดว่าใครคือผู้ใช้ Black Magician ตัวจริงซึ่งการต่อสู้ที่ยูกิต้องใช้ Black Magician อย่างไม่ต้องสงสัยแบบนี้มันก็อธิบายได้ไม่ยากนะครับว่ายูกินั้นจะต้องมี Plot Armor ตรงนี้มีการโกงเอฟเฟกต์อะไรบ้างนิดๆหน่อยๆให้เราเห็นอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งด้วยการที่ว่าตรงนี้ก็อธิบายได้ดีว่ายูกิเนี่ยเขาเป็นผู้ใช้ Black Magician แล้วก็ไม่เคยหวาดกลัวเลยว่าจะมีผู้ใช้ Black Magician ที่เก่งกว่าเขาออกมาอย่างนี้เขาก็เลยสามารถใช้ Black Magician ต่อสู้กับ Pandora ได้ดีมากๆครับซึ่งการต่อสู้ที่ผมชอบเลยก็คือว่า Black Magician ในที่สุดก็มาเผชิญหน้ากันใช่ไหม ก็จะมีการใช้เวทมนต์กับดักในการซัดกันไปซัดกันมาซัดกันมาซัดกันไปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ย Plot Armor เลยที่ว่ายูกินี่คือเกือบแพ้ไปแล้วนะแต่ทีนี้นะครับ Black Magician สามารถที่จะปกป้องเจ้านายผู้นี้ไว้ได้นะครับผมอ่ะขึ้นให้ดูเป็นการ์ดเวทมนต์ใบนี้ครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้มันมีชื่อว่า Extoplasma ซึ่ง Extoplasma นะครับผมมันมาในช่วงที่ว่า Pandora เขาสามารถใช้กางเขนแห่งฝันร้ายในการที่จะตรึง Black Magician ไว้ ซึ่งการตรึง Black Magician ไว้ตรงนี้นะครับผมยูกิก็จะไม่สามารถออกคำสั่งใดๆกับ Black Magician ได้บวกกับว่า Black Magician เนี่ยเขาจะไม่สามารถปกป้องยูกิได้เป็นจังหวะหนึ่งที่ทำให้ Pandora นั้นนะครับเขาสามารถโจมตีใส่ยูกิโดยตรงได้ไปทีหนึ่งนะแล้วทีนี้นะครับจังหวะต่อมาก็คือยูกิเนี่ยพอที่จะเรียก Big Shield Gardner ออกมาป้องกันการโจมตีของ Black Magician ได้ซึ่งมันควรจะป้องกันได้อยู่แล้วเพราะว่าพลังป้องกันมันต้อง 2,600 ใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับ Pandora มันมีไพ่ตายที่เป็น Ectoplasma ที่บอกไปเมื่อกี้นั่นก็คือการที่ว่าเปลี่ยนพลังงานของมอนสเตอร์ตัวเองให้กลายเป็นพลังโจมตีแล้วก็โจมตีใส่ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งโดยตรง ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นการโจมตีทะลุการป้องกันของ Big Shield Gardner ไปได้เลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งตอนนั้น Pandora ก็จะมีการเรียก Killer Doll ออกมาด้วยนะครับการที่เรียก Killer Doll ออกมาก็จะใช้เป็นกระสุนจาก Ectoplasma นั่นแหละด้วยการที่ว่าเปลี่ยนพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของมอนสเตอร์ด้วยการแบบให้มอนสเตอร์ตัวเองเป็นเครื่องสังเวยใช่ไหมครับตอนแรกคือสังเวย Killer Doll ไปก่อนครับมอบความเสียหายให้กับยูกิไป 800 นะครับยูกิจากเดิมที่โดน Black Magician โจมตีโดยตรง life point 4,000 เหลือ 1,500 แล้วโดนไอ Ectoplasma ของ Killer Doll ไปเนี่ย life point ก็จะลดลงไปจาก 1,500 เหลือแค่ 700 นะครับและทีเนี้ยมันเหลือสุดท้ายก็คือ Black Magician ของ Pandora นั่นแหละครับที่ถ้าเกิดว่ายิง Ectoplasma ไปนะครับผมครึ่งหนึ่งพลังโจมตีของ Black Magician เนี่ยมันคือ 1,250 ถ้าเกิดว่ายิงตัวนี้ไปยูกิที่เหลือ life point แค่ 700 ก็คือ game over แน่ๆนะครับซึ่งจังหวะนี้แหละนะครับ Pandora เนี่ยเขาก็จะยิงพลัง Ectoplasma ของ Black Magician ของเขาไปเลยซึ่งจังหวะยิงนะครับผมจังหวะนั้นแหละครับ Plot Armor ของคลิปนี้ครั้งที่ 2ทำงานครับผมคือ Black Magician ของยูกิที่อยู่ในสภาพของการถูกตรึงในกางเขนนะเขาก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น Ectoplasma ซึ่ง Ectoplasma ของ Black Magician ตรงนี้นะครับผมเนื่องจากพลังโจมตีมันเท่ากันเนาะค่าพลังที่วัดออกมาได้ก็ 1,250 เท่ากันนะครับ Black Magician ของยูกิที่เปลี่ยนตัวเองเป็น Ectoplasma เข้ามารับการโจมตีของ Ectoplasma ของ Black Magician ของ Pandora คือตรงนี้นะครับพลังมันหักล้างกันทำให้ยูกิเนี่ยสามารถที่จะรอดการโจมตีครั้งนั้นไปได้ ซึ่งตัวนี้ Pandora ก็ตะลึงไปเลยนะครับว่าโอ้ Black Magician ของยูกิใช้จิตสำนึกของตัวเองในการเปลี่ยนตัวเองเป็น Ectoplasma เข้ามาป้องกันเจ้านายแบบนี้ได้ด้วยหรือนี่นะซึ่งตัวนี้มันมีคำอธิบายเชิงลึกอีกอันนึงของ Pandora นะครับที่ว่า Pandora เนี่ยเขาออกคำสั่ง
เปลี่ยนแบล็คเมจิเชี่ยนให้เป็นเอ็กโทพลาสม่า
ซึ่งอีกคำสั่งนี้ในการเล่นเกมนะครับมันคือการที่บอกว่า Black Magician เนี่ยได้รับสิทธิ์ในการเปลี่ยนตัวเองเป็น Ectoplasma ซึ่ง Pandora มันพูดเหมือนกับว่ายูกิเนี่ยสามารถที่จะแบบใช้คำสั่งเนี้ยในการเปลี่ยน Black Magician ของตัวเองเป็น Ectoplasma ได้ด้วย แต่ทีนี้มันกลายเป็นว่า Black Magician ของยูกินะครับเปลี่ยนตัวเองด้วยจิตของตัวเองครับผมแบบว่าเจ้านายไม่ต้องสั่งนะฉันมีจิตสำนึกในการปกป้องเจ้านายของตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นจุดชี้วัดอีกอย่างหนึ่งที่ยูกิจะย้ำกับ Pandora เลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฉันเป็นผู้ใช้ Black Magician เหมือนกับนายก็จริง แต่ฉันไม่เย็นชากับมอนสเตอร์เหมือนกับนายที่นายนั้นเปลี่ยน Black Magician ของนายนั้นน่ะให้เป็น Ectoplasma เพื่อชัยชนะเท่านั้น ซึ่งที่จริงตัวนี้เราก็พอสังเกตได้ว่าตอนที่ Pandora เขาจะเปลี่ยน Black Magician ของเขาให้กลายเป็น Ectoplasma เพื่อสังหารยูกิเนี่ย Black Magician ของ Pandora มันก็มีหัวใจนะครับแบบว่าเอ้ย แหมไม่อยากถูกสังเวยแบบนี้เลยอะไรเงี้ยยูกิก็มีจังหวะที่บอกนะว่ามอนสเตอร์ของแกกำลังร้องไห้อยู่นะแพนโดราอะไรเงี้ยแพนโดราไม่สนครับผมเพื่อชัยชนะต่างกับยูกินะที่บอกว่าเนี่ยเขารักมอนสเตอร์ของเขามากมายแล้วสุดท้ายมอนสเตอร์ของเขาก็เลือกที่จะปกป้องเขาแบบนี้นี่เองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับที่ Black Magician นั้นสามารถปกป้องยูกิไม่ให้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้และสุดท้ายก็คือต้องโยงไปเรื่องของแบบว่าเฮ้ยฉันมีลูกศิษย์ของ Black Magician ที่จะรับมือกับแกด้วยนะแพนโดรานะครับเป็นเรื่องของ Black Magician Girl กันไปเนาะอ่ะผ่านไปอันที่2นะครับอันที่3เมื่อกี้ไหนๆก็พูดถึง Black Magician Girl แล้วนะครับ Plot Armor อันที่3นะมันเป็น Plot Armor ที่ผมใช้คำว่ามีอันสึกับ Black Magician Girl เข้ามาพัวพันด้วยครับผมซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่สู้กับ Big Five นะครับแล้วทีนี้อันสึเนี่ยเขาเจอคู่ต่อสู้ที่ชื่อว่าโอทากิชูโซนะไอคนนี้ก็คือใช้ Penguin Nightmare เป็น Deck Master ในการต่อสู้ ซึ่งอันสึก็ใช้ Black Magician Girl เป็น Deck Master นะครับแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนี้มันมี point การต่อสู้อยู่ช็อตหนึ่งครับผมที่ว่าโอทากิเนี่ยเขารู้แล้วไงว่าแม่สาวน้อยมาสกิอันสึอายุ16เนี่ยเขาใช้ Deck Master เป็น Black Magician Girl เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการใส่ Black Magician อยู่ใน deck แน่นอนเลยอ่ะซึ่งแบบตอนนั้นอ่ะมันเป็นประเด็นที่อันสึก็ตกใจอุ๊ยตายแล้วฉันไม่ได้ใส่ Black Magician มาแม่เจ้าซึ่งตรงนี้นะครับเป็นความพลาดของอันสึที่ว่าเขาพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงนะคือแบบโอทากิเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแม่หนูมาสกิอันสึอายุ16จัด deck มาแบบนี้มี Black Magician Girl แต่ไม่มี Black Magician อย่างนี้นะฉันก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วซินันนี่ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่อันสึถูกกดดันด้วยนะครับและทีนี้ความหวั่นเกรงตัวนี้มันก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทีนี้นะครับมันจะมีช่วงสุดท้ายนั่นแหละครับที่ Black Magician Girl เนี่ยเขาก็ใช้ความสามารถ Deck Master ของเขาในการที่จะให้อันสึจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมาเพื่อเอา key card ที่จะใช้ล้มไอ้ Penguin Nightmare นี้มาให้ออกมาจนได้นะครับนั่นก็คือเป็นการ์ดที่มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์ซึ่งศิลานักปราชญ์เนี่ยถ้าเอาดั้งเดิมแล้วเอฟเฟกต์ของมันไม่ได้เข้าใจยากนะครับคือถ้าเกิดว่ามี Black Magician อยู่ Girl เราก็สามารถอัญเชิญ Black Magician ออกมาได้ ซึ่งตรงนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า deck ของอันสึเนี่ยเขาไม่ได้มี Black Magician อยู่ใช่ไหมแต่ที่ต้องบอกว่าใน part นี้ก็ต้องย้ำกันตรงนี้นะว่า Plot Armor ใน part นี้ผมใช้คำว่าเป็น Plot Armor ของอันสึเป็นหลักนะครับแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องของยูกิกับ Black Magician มาอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นพอดีครับผมเพราะฉะนั้นแล้วด้วยการที่ว่า2คนนี้ก็มีเอี่ยวไงนะครับผมก็เลยใส่เข้ามาในคลิปนี้ได้นะครับคือเป็นช่วงที่ว่ายูกิเนี่ยเขาตามมาถึงเห็นการต่อสู้ของอันสึกับ Big Five คนนี้แล้วนะแล้วตอนนั้นนะมันเป็นกำแพงน้ำแข็งที่กั้นไว้ยูกิกับอาเทมที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็คือไม่สามารถออกมาได้นะกำแพงน้ำแข็งมันแข็งมากอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับจังหวะที่ Black Magician Girl ทำให้อันสึนั้นได้ศิลานักปราชญ์มาถือครองบนมือเสร็จปุ๊บพอใช้ศิลานักปราชญ์เสร็จแล้วนะครับ Black Magician ที่อยู่ใน deck ของยูกิณเวลานั้นนะครับก็ทำลายกำแพงน้ำแข็งโพล่งเขาให้แล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาบน field ของอันสึครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วนะเงื่อนไขที่ผมใส่เข้ามาในคลิปนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ว่ามันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในการ duel ได้นะครับแต่ว่าด้วยบทนางเอกบทพระเอกอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่ง Black Magician ที่ไม่ได้อยู่ใน deck ของอันสึเลยปรากฏตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ร่วมมือกันในการที่จะโจมตีใส่มอนสเตอร์ของ Penguin Nightmare เข้าไปนะครับแล้วก็ Penguin Nightmare ถือว่าพ่ายแพ้ไปในเหตุการณ์นี้เลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งตรงนี้สำหรับผมถือเป็นเอกฉันท์ได้นะครับว่า deck ที่ไม่มี Black Magician แต่ว่ามี Black Magician ปรากฏตัวขึ้นมาบน field อันนี้ก็ให้เป็น Plot Armor ของพระเอกแล้วก็ของนางเอกร่วมกันไปเลยด้วยกันได้ครับและเหตุการณ์ต่อมาอันสุดท้ายนะครับก็คืออันที่4นะอันที่4เนี่ยผมยังให้อยู่ในอีเวนต์ของการต่อสู้กับพวก Big Five นะครับคือด้วยการที่ว่ามันเป็นการต่อสู้ในโลก virtual ปะมันก็เลยแบบด้วยความที่มีความเป็น Deck Master ด้วยนะครับแล้วก็เหตุการณ์มันดูแบบไม่ได้ยึดโยงเหตุการณ์การ duel เนี่ยมันก็เลยดูจะแบบว่าแฟนตาซีเข้าไปอีกระดับหนึ่งได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งไอการต่อสู้อันนี้นะครับมันคือการต่อสู้กับพวก Big Five ที่เขาจะมีการใช้ Five God Dragon เข้ามานะเป็นการต่อสู้ที่พวก Big Five เนี่ยมันขอโอกาสจากโนอาว่าพวกผมเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับพวกมุโตยูกิไปแล้วก็จริงแต่ว่าผมอยากจะลองต่อสู้แก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วโนอาก็จัดให้นะครับผมให้พวก Big Five เนี่ยไปอยู่ในร่างของฮอนดาให้หมดเลยและทีนี้ฮอนดาที่มี Big Five 5คนสิงอยู่นะครับก็มาต่อสู้กับยูกิแล้วก็โจโนจิไปเนาะการต่อสู้ไปถึงช่วงไคลแม็กซ์ที่ว่าสามารถอัญเชิญ Five God Dragon ออกมาได้แล้วแต่ว่าตอนนั้นนะครับยูกิก็ใช้ combo เนาะในการที่จะอัญเชิญ Black Flare Knight ออกมาโยงไปถึงการอัญเชิญ Mirage Knight นะครับในการที่จะจัดการกับ Five God Dragon ไปได้ซึ่งอันนี้ยังไม่ใช่ Plot Armor นะอันนี้ผมยังใช้คำว่าเป็นการใช้ Black Magician ดึงความสามารถของตัวเองออกมาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นก็คือการต่อสู้ร่วมกับอัศวินอัคคีของโจโนจิคุงนะครับแล้วทีนี้พอล้มไอ้ Five God Dragon ไปได้แล้วเนี่ยตอนนั้น Big Five มันยังมีไพ่ตายใบสุดท้ายครับผมคือการใช้การต่อรองกับ Demon เพื่ออัญเชิญ Berserk Death Dragon ออกมาซึ่งจังหวะนี้แหละครับผมยูกิก็จะใช้หมวกไหมมนตราอีกแล้วครับอย่างที่บอกนะหมวกไหมมนตรานี่คือแบบว่าช่วยยูกิพลิกเกมมาก็หลายครั้งหลายคราวนะครับแล้วนอกจากเป็นหมวกไหมมนตราที่คุม Black Magician ของตัวเองไว้ในหมวกทั้ง4ใบแล้วความสามารถของ Deck Master Separate Magic นะครับในการที่จะจ่าย Life Point เสร็จแล้วหมวกไหมมนตราจะทำงานได้อีกครั้งหนึ่งทำงานเพื่ออะไรทำงานเพื่อที่จะไปคลุมตัวของอัศวินอัคคีเอาไว้นั่นเองครับซึ่งอัศวินอัคคีของโจโนจิก็อยู่ในหมวกไหมมนตราทั้ง4ใบนะครับเท่ากับว่าฝั่งของยูกิตอนนี้มีหมวกไหมมนตราอยู่ทั้งหมด8ใบด้วยกันนะครับผมซึ่งการโจมตีแบบว่าแค่1ใน4นี่ก็ยากแล้วใช่ไหมอันนี้แม่ง1ใน8เลยนะครับผมเจ้าพวก Big Five มันก็คงจะสับสนในการโจมตีอยู่บ้างแหละว่ายูกินายทำได้ดีมากเลยแล้วทีนี้ผ่านไปฝั่งของ Big Five ปุ๊บ Big Five มันก็จะให้ปรัชญากับพวกโจโนจิกับยูกินะครับว่าพวกแกมีความหวังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะแต่บางครั้งความเป็นจริงมันก็โหดร้ายกว่าที่พวกแกคิดแล้วมันก็จะขยี้ความหวังนั้นของพวกแกให้เละไม่มีชิ้นดีเลยนะครับพูดแบบนี้เป็นเพราะว่าความสามารถของ Berserk Death Dragon ที่อธิบายในอนิเมะตอนนั้นนะครับคือมันสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์4ตัวบน field ของผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งได้ไปเลยครับซึ่งที่จริงแล้วถ้าอธิบายตามเอฟเฟกต์จริงๆมันคือการโจมตีใส่มอนสเตอร์ทุกตัวของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะแต่ว่าจังหวะนั้นก็คืออ่ะโอเคเข้าใจได้แหละว่าถ้าบอกว่าโจมตี4ทีไอ้หมวกไหมมนตรา4อันที่อยู่บน field ของยูกิกับโจโนจิเนี่ยถ้าเลือกโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือเละแน่ๆนะครับและทีนี้มันก็เป็นจุดตัดสินใจของพวก Big Five นั่นแหละมันจะโจมตีใส่ใครจะโจมตีใส่โจโนจิเจ้ากระจอกนี่ไปเลยดีไหมโอ้ไม่สิเอาความพ่ายแพ้ของเพื่อนแกนั้นเป็นตราบาปให้แกณตอนนี้ไปก่อนกันละกันนะโจโนจิคือพวก Big Five มันเลือกที่จะโจมตีฝั่งยูกิครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับถ้าโจมตี4รอบเนาะการโจมตีนั้นก็ทำให้ยูกิต้องสูญเสีย Deck Master ไปแล้วก็พ่ายแพ้แน่ๆนะครับและทีนี้ Plot Armor อันสุดท้ายของคลิปนี้ทำงานครับผม <laughs> คือ จังหวะที่จะโจมตีนั้นนะครับโจโนจิเนี่ยสั่งให้มอนสเตอร์ของตัวเองไปปกป้อง Black Magician เอาไว้ครับผมซึ่งตอนนั้นในฉากเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับเอาว่า Berserk Death Dragon ยิงโจมตี 4 ครั้งติด แล้วจังหวะที่ยิงโจมตี 4 ครั้งติดไปนั่นนะครับไม่รู้โจโนจิมันรู้ได้ไงนะครับว่า Black Magician อยู่ในหมวกไหนแต่ทีนี้เขาสั่งให้อัศวินอัคคีเนี่ยปรากฏตัวขึ้นไปบังการโจมตีนั้นให้ซึ่งการโจมตีนั้นมันควรจะเกิดอะไรขึ้นครับมันควรจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเอ้าอัศวินอัคคีไปป้องกัน Black Magician เท่ากับว่าอัศวินอัคคีนั้นจะถูกทำลายตุ้มไปแล้วโจโนจิก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แทนยูกิไปแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งต่อให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ใช้คำว่าเป็น Plot Armor ได้แล้วนะครับว่ายูกิรอดเพราะโจโนจิช่วยไว้ซึ่ง Plot Armor ตรงนี้นะครับเกิดขึ้นกับยูกิแล้วแล้วโจโนจิก็ปลอดภัยดี เนื่องจากว่าตัวเขาเองนั้นนะครับมีการใช้การ์ดกับดักที่มีชื่อว่าเหรียญเงิน 1 ดอลครับผมเหรียญเงิน 1 ดอลนั้นนะครับก็จะทำให้มอนสเตอร์ของโจโนจินั้นรอดปลอดภัย แล้วก็จะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้นั้น ด้วยการที่ว่าไออัศวินอัคคีนะครับตอนนั้นพลังโจมตีไม่ถึง 1,000 ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เอฟเฟกต์ของเหรียญ1ดอลที่ป้องกันการโจมตีแล้วก็ความเสียหายตรงนี้ทำงานได้ ซึ่งเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้โจโนจิเขาเคยใช้ความสามารถ Deck Master ในการลดพลังโจมตีของอัศวินอัคคีไปแล้วครับแล้วทีนี้จังหวะที่ออกมาป้องกันการโจมตีครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเท่ไปเลยทีเดียวเชียวนะยูกิก็ถึงกับหันไปชื่นชมโจโนจิด้วยนะครับบวกก็ต้องขอบคุณด้วยนะเพราะว่าถ้าโจโนจิไม่ทำแบบนี้นะครับยูกิก็ต้องพ่ายแพ้จากการโจมตีครั้งนี้เป็นแน่แท้ครับผมและถ้าเกิดว่ายูกิแพ้ตรงนี้นะโจโนจิก็คงไม่เหลือหนทางที่จะจัดการกับ Berserk Death Dragon ไปได้แล้วนั่นเองแหละครับแล้วทีนี้พอจบตรงนี้เสร็จแล้วผ่าน turn มา Berserk Death Dragon พลังโจมตีลดลงจาก 3,500 เหลือ 3,000 ปุ๊บโจโนจิกับยูกิก็รวมพลังกันเลยนะครับผมโจโนจิใช้ตราสัญลักษณ์อัศวินเปลี่ยน Black Magician ให้กลายเป็น Black Magician Knight เสร็จปุ๊บเพิ่มพลังโจมตีด้วยความสามารถ Deck Master ของอัศวินอัคคีอีกก็ทำให้ Black Magician Knight นั้นสามารถโจมตีเผด็จศึก Berserk Death Dragon ถือเป็นการทำลาย Deck Master ของพวก Big Five ไปนะครับ Big Five ก็จะพ่ายแพ้ไปด้วยประการฉะนี้นี่เองครับผมก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับ 4 เหตุการณ์ Plot Armor ของยูกินะครับเน้นคำนิยามว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆนะลองมาทวนกันไหมอันที่1นะครับผมที่บอกไปนะครับว่า Black Magician มันไม่ควรจะย้ายหมวกใหม่มนตราได้นะครับแต่ลืมไปว่าจิตของพระเอกมี 2 จิตนะครับผมจิตหนึ่งมาย้ายของอีกจิตหนึ่งให้แล้วทีนี้ Black Magician ก็เลยรอดจากการโจมตีนั้นของเปกาซัสไปได้ อันที่ 2 ก็คือยูกิเกือบแพ้แล้วนะครับ Black Magician ของเขาใช้จิตสำนึกของตัวเองในการเปลี่ยนตัวเองเป็นพลังงานเอ็กโทพลาสมามาปกป้องเจ้านายไว้ได้สำเร็จ และอันที่ 3 ผมใช้คำว่าเป็นไฮไลท์อันอบอุ่นเลยก็ว่าได้นะครับที่ว่าอันสึไม่ได้ใส่ Black Magician เข้าไปใน deck แต่ด้วยการที่มีพระเอกอยู่ตรงนั้นนะครับแน่นอนว่านางเอกก็ต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระเอกด้วยความสามารถที่มันไม่ควรจะเป็นไปได้นะครับ Black Magician ไม่ได้อยู่ใน deck แต่ว่าปรากฏขึ้นมาบน field ซะอย่างนั้น และสุดท้ายก็คือนั่นแหละครับและสุดท้ายก็คือการต่อสู้กับผู้ Big Five ที่ว่ายูกินั้นเกือบพ่ายแพ้จากการโดนโจมตี Deck Master ตุยไปแล้วนะ แต่ว่าโจโนจิเพื่อนรักก็เอาตัวเองมาปกป้องเอาไว้พร้อมใช้เอฟเฟกต์ของการแบบที่คาดไม่ถึงซะด้วยครับก็ถือว่าเป็น 4 เหตุการณ์ Plot Armor นะครับที่เกิดขึ้นโดยยูกิแล้วก็ Black Magician นะเป็นนิยามตามที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงไหน หรือถ้าเอาจาก 4 การ duel ที่ผมยกมานี้แล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันยังมี plot armor อันไหนของยูกิกับ Black Magician ที่น่าพูดถึงอะไรแบบนี้บ้างท่านผู้ชมก็เสริมกันเข้ามาได้เลยนะครับคือแบบเข้าใจได้แหละการเป็นพระเอกด้วยนะครับแล้วก็การมีคู่หูเป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์แบบนี้ถ้าจะมี plot armor จะมีเหตุการณ์โกงๆอะไรพวกนี้จาก2คนนี้อีกผมว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีคอมเมนต์อะไรสนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็มีมาสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ